มันเป็นอีหยังอะนี่
สบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องเมฆอารมณ์ดีเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็ยังบ่ยอมเด้อนี่
เขาเมื่อยได้
แต่โดนแหละ หูป้าตะ หูทางชบ
สาวนางมาเล่นน้ำน้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะฮะ
อ่ะเมฆเอ้ย เมฆเอ้ย เจ้ายังดีใจอีหยังลูก
หู
ดีใจอีหยังลูกฮะ
ดีใจยังลูก หู
อืม
ป้าป้าป้า ป้าป้าบ่ลูกป้าพี่เพี่ ซื้อแบบแนวหิ้วขี้แห่นะเนาะ
จื้อขนาด หกแสน
มาแล้วกะ อันหนึ่งเท่าไหร่ ป้าตะ ป้าตะ
หกแสนพันกว่าบาท
พันพันสอง พันสามเนาะ พันสี่พันหา
เกือบสองพัน
พันหา
เกือบสองพัน
เกือบสองพัน เมื่อยแล้วนะหอบอยู่หายยังอยากเต้น
อืม
เสียงหายใจเว้ยเป็นอะไรลูก โอ้
อืม
ยังสู้อยู่ได้นี่ยังสู้อยู่ได้เอาเต้นเต้นเต้นให้ป้าลุงเบิ่งซะเอา
แบตเตอรี่เพิ่นกระเบิด
เออเออ ฮะ
ป้าโตเสียงพี่น้อง
เสียงพี่น้องเอ้ย
นกแก้วนกแก้ว
โอ้ ป้าตุ๊พอไปยังลูกฮะ พอกันติลูก พักผ่อนก่อนเนาะ
บ่เมื่อยบ่ฮะ
ฮะ
ให้ได้ให้ได้บ่
ฮะ เอาเอาไม่ซะ
ให้ได้บ่เนี่ย
เอาหยุดแล้วก็ได้เอาเอาไม่เอา เอาเต้นลดหุ่นเต้นลดหุ่น ฮะฮะ
มันคาหมูแล้ว
ฮะ อ้าวเจะเห็นยังเดี๋ยวนี้ฮะบอตาเมะเจะเห็นยังลูก
เอ้ย
ฮะ ฮะ
เอ้ย
อือ
เป็นไอ้สางอะชื่นแท้นี่
ฮะ ฮะ
หึ
ฮะฮะฮะ นั่งก่อนติลูก
เป็นอีช้างจื่นแท้
อือ ฮะเฮ้ย ฮะ อืมฮะ ว่าสิให้นั่งพักผ่อนก่อนลูกฮะป้า โอน ฮะ เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว อย่าไว้ เออ ฮะ
<laughs> เอาเมื่อยบ่ลูก
ฮะ
อืม ดองขนาดเลยพี่น้องเอ้ยจื้นพ้นสิตกบ่
เออสงสัยอยู่ โอ้ย อันนี้หมื่นผ่าหมื่นผล ฮะป้าพี่น้องเอ้ย บ่เมื่อยว่าง่ายฮะชบกับผู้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  แต่เก่านะสาวอ้นก็เป็นอยู่ว่าแบบนี้ฮะ
เป็นอยู่เถิงเป็นเทื่อหนึ่ง
ว่าหักด้นว่าอะไร
ตั้งมักให้คนจับแล้วก็ได้โยมแนวนั้นแหละดีใจ
เออ
อืม คันแม่จับแนวนั้นเพิ่นก็ดีใจคือกัน เอาเพิ่นเมื่อยแล้วเนาะจับคู่มือ หอบก็บ่ได้ยอมข่อยบ่ได้ยอมแต่จักดี
คนปอดใหญ่แล้วนี่แหละเมื่อยยังบ่ยอมพี่น้องเอ้ย เสียงหายใจ
เอาต่อเอาต่อเอาต่อ
ฮะ เอ้านั่ง ได้ไร พักผ่อนกันบ่ลูก ฮะฮะ
เอาใหม่อีก
เอาอีก อืมนี่ยังเอาต่อไหม
เมฆเอ้ย เมฆเอ้ย อารมณ์ดีแท้ลูก เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยนะ อาจูอาจูอาจูจู ออกกำลังกายค่ะเร็วๆอึบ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 
<laughs>
อาชุบอาจูจูจูฮะฮะ ฮะ
คันผู้จับกล้องนี่ยังเมื่อยเลย เชิญละผู้ดองพี่น้อง ผู้จับกล้องนี่ยังเมื่อยแล้วบักหลาดองบ่เมื่อยบ่ลูก
ให้นอนลงนี่ก็ให้แล้วพี่น้องเลยเด้อ
เอานอนลงดู
เป็นไงลูก
อยากลุกแล้วยอคอแล้ว
พอแล้วบักอ้ายชิเมื่อย พอก่อนเด้อลูกเด้อ นอนพักผ่อนก่อน เด้อ เด้อ เป็นไรเมื่อยได้ หืมหืม เฮ้ย ฮะ หืมหืมหืมเอาอุ้มเอาค่ะ เอ้ยจูจบคุณหู อุ้ยชบมันนะช่างได้ชบมันนะช่างได้ขี่ชบมันฮะ
ยิงแขวให้เบิ่ง <laughs> บ่มีแขว <laughs> บ่มีแขว บ่มีแขวฮะ
เสียงผม เป็นอะไรลูก เห็ดยังมาจบ
เฮ็ดเอา
บ้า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 ดูบ้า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 นี่อ่าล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 า บ้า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  บ้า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  อะไรไหมบ้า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 
เป็นน้ำเขามาอยู่ห้องแอร์เนี่ยบ่เพิ่นอารมณ์ดีเนาะมันเย็นเด้
เย็นอยู่นอกมันร้อน
อยู่นอกเหือจนย้อย
เฮ้ยช่างเลย บ่เมื่อยบ่ น่ะเห็นเองบ่เนี่ยเอ้า
กินข้าวมันไก่ได้มื้อวาน
เพิ่นนี่ได้
อืม
อ้าวเอาเอาไว้เอาเอาไว้เอา
คักเหรอได้ดองแล้ว ป้าตัว ดองกันสิบแปดนาทีแล้ว โพดแล้วเมฆเจ้านี่ คักแล้วมันมีคนจับให้เพิ่นดองแนวนั้นนะ
จืดออกมาหอยแล้วก็ดองดึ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 งวันนี้ฮะ อืมอืม
ชื่ออยู่เขาสวรรค์ยามใดก็จะเข้าไปเบิ่งยามว่ามันสิถือกว่าในออนไลน์นะ
เอาแม่นเลย
ในออนไลน์นะหกแสน
เขาเขาเข้าไปแล้วมันสิอยู่ตามห้างขายเสื้อผ้าเล็กน้อยนะห้างขายเครื่องเล็กน้อยค่ะมันจะมี ห้างเขาสวรรค์ค่ะ ไปในห้างเลยจ้ะบ่ได้เลาะเบิ่งมาสักกินนี่
บ่มีเวลาหรอกดอกนี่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 ให้เอ
เนาะไปเวียกเนาะ ไปดินชุดนาโอ้ยไปดินชุดนาก็ยังอย่างเป็นแล้วเนาะ
อย่างเป็นยังใครแน่แล้วยังเอาปล่อยให้แล่นแน่อุ้มแน่เนาะ
เออ เออ
อันนี้ผัดได้แต่อุ้มสุด
คิงผัดเด้คนผัดคนตุ้ยคิงจม ปุ่มดนกะ ไม่ไหวแล้วนะ
คันอ้องคันใส่อันอ้องก็บื้นอยากลง
บืนอยากออก
อยากออกได้บ่อยากให้เอาใส่ได้อันอ้องอันนั้นน่ะ
อืม มุดมัดอีก
เพิ่นบ่ได้อยากอยู่ได้แน่อันอ้องอันนั้นน่ะได้
ไม่ใช่
แบบบ่บ่ค่อยได้อุ้มเอาใส่อันอ้องด้วยซะ
เออ
อืม
อืม
มันก็มุดมัดคิงแหละ
อืม กินไม่ได้หรอกฮะ
อ้าวไปก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยคลิปนี้กัน
บ๊ายบายลาไปก่อนเด้อจ้าป้าลุงเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสบายด
อืม อ่าดองต่อบัดนี้
ี